ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผงซักฟอกสบู่นะครับยาสีฟันนะครับยาสระผมโรลออนวัยรุ่นโตแล้วนะครับเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยต้องมีอันนี้ใส่ใจเช่นกันขนมครับทานเล่นกันใครชอบเตะบอลนะครับทีมที่ชื่นชอบแล้วก็มีเสื้อนะครับมาให้มีหนังสือให้อ่านเล่นนะครับหมอนเดี๋ยวไปใหม่มาเล่นแล้วกันนะตะกร้อนะครับมีลูกบอลเล่นแล้วก็ลูกฟุตบอลนะครับโอเคไงขอบคุณนะครับทุกท่านมากนะครับขอบคุณมากครับผม แม่นะครับจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ อยากถามว่า บ้านภูเวศมีใครเต้นเก่งปะ จริงปะ ขอเจอจริงปะ ขอน้ำมาสู้กันหน่อยนะ มาเดี๋ยวได้มา เดี๋ยว มาชื่ออะไร ดุย ดุย ดุยดุย อ๋อดุย ชื่อ ดุย ชอบเรียกนะดุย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 ครับดุยมีท่าเต้นอะไรที่คิดว่าพี่เต้นไม่ได้บ้าง ขอเพลงดังขึ้นสักนิดหนึ่งได้ไหมครับตอนนี้ ไหนใคร ไหนใครเต้นเก่ง ใครชื่ออะไร วายใครวาย ใคร วายบีบอยได้ด้วยเหรอ จริงเหรอ วายเอาเพื่อนตบมือหน่อย บีบอยบีบอยบอยบีบอย เต้นไหมบีบอยเต้น ใคร โอเค จับมือบีบอย stand up stand up บีบอยเหรอ นี่เอามาขอโชว์สองคนหน่อยมา ไอ้มาเลย เฮ้ยอยากเห็นซีนนี้ มีของดีต้องโชว์หน่อยมีของดีโชว์หน่อย มาสองคนเลย โอเคนะนี่คือถือว่าตัวเด็ดเลยนะ มาเย็บออกตัวพ่อเลยเอ้ามาสามคน ตะโก สโกเหรอ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเอาสามคนนี้ก่อนมาสโกอ่ะสโกถ้ารู้ตัวว่าเต้นเก่งนะครับ ตามพี่สนุกเกอร์กับเพื่อนๆขึ้นมาบนเวทีเลยเอาละครับสโกนี่เต้นนี่เหรอสโกเหรอ เอา อาสี่คนเลย เอาแล้วโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับแต่ว่าเป็นความสนุกสนานของเรานะครับเดี๋ยวพี่เปิดตัวให้เดี๋ยวพี่ขึ้นมาสี่คน